อืม อ่า ครับ แล้วเรารู้จักคนนั้นไหมคนที่เขามาหาเรื่องอ่ะ
แล้วมึงจะไปล็อกบ้านทำไม เออนะมึงเปิดประตูมาเดี๋ยวนี้เลย มันกลัวใครที่ไหนแล้วลูก
เนี่ยมีอาวุธอะไรไหมครับข้างใน
ใครไม่รู้ในห้องมันไม่เคยเข้าไปใกล้
แล้วเคยแบบว่ามาถือมีดถืออะไรเดิน
ไม่
ไม่เคยมีแต่เมื่อวันนี้มัน
ไม่เคยมีนะ
ไม่
ขว้างของขว้างอะไรน่ะล่ะหนู
วันเนี้ยเพียงแต่ใช่ ไม่มีลูก
มันไม่ได้นอนทั้งคืนเมื่อคืนเนี้ย แล้ว
ลูกเล็ก
ปกติมันมีเด็กไงหนู
เล็ก เล็กออกมาคุยกันนะ
ได้ลูกเป็นเจ้าบ้านให้ไว้ให้แหละ
ออกมาลูกมาคุยกับนาดาดินาดาไม่ให้เขาทำอะไรมึงหรอก
ไม่ต้องกลัว เปิด
นาดาไม่ให้ทำอะไรหนูหรอกมา
เขาไม่ได้นอนทั้งคืนนะลูกแล้วเมื่อเช้านี้ก็ขว้างของนั่นน่ะ
อืม
ขว้างของออกมาแล้วตบ
แล้วเขามีอาชีพอะไรครับ
ไม่เขาเป็นทหารนะหนู
เป็นทหาร
เป็นทหารลูก
อยู่ที่ไหนครับ
เนี่ยในจปรเราเนี่ยลูก
อ๋อเป็นทหารเกณฑ์หรือมียศตำแหน่งอะไรไหม
ทหารเกณฑ์
อ๋อเป็นทหารเกณฑ์
ใช่ลูก
ถ้าว่า
เป็นทหารเกณฑ์ลูก
เขาไม่เปิดถ้าว่าเจ้าหน้าที่จะมาเข้าได้
เขามาเช่าบ้านหรือเป็นหลานเป็น
หลานลูกหลานจ้ะ
อ๋อเป็นหลาน อ๋อ
ไม่ออก
เก็บปืนครับเก็บปืน
ไม่
ออกไปไกลๆพี่เขา
ไอ้บอล มึงนะ
มันมีไอ้หน้าต่างนู้นป่ะ
มีต่างข้างหลังไปดูข้างหลังด้วย
เป็นทหารลูก
ไปเลย
เดี๋ยวป้ามานี่ก่อนเจ้าของบ้านเนี่ย
บ้านเป็นเจ้าของบ้านนี่
มานี่มานี่
ไอ้จ้าไปจัดการเลยมึง
เหรอ
เราไม่อยากทำไง
เดี๋ยวให้เจ้าของบ้านนะ
กับมึงทำไมไม่เข้ามากับเขาละวัดมึงก็น่าจะ
ไอ้วัด
อ๋อปกติมันก็เราก็รู้ว่ามันเสพยา
เอาเขาเสพเขาก็เสพอยู่ส่วนเขาป้าก็ไปเศร้าเลี้ยงกาป้าไปเฮ็ดกิน
อืม
ป้าบ่ได้มายุ่งกับเขาดอกเขาก็อยู่บ้านเขา แต่ที่นี่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาเปลี่ยงของนะ
อืม
แล้วที่นี่ นรินทร์เขาก็เลยโทรหานวัด
แต่เขาไม่ได้ทำร้ายใคร
บ่ได้ทำร้ายไผดอกเขาก็อยู่ส่วนของเขาถึงเขาจะเสพเขาก็บ่ได้ยุ่งกับพี่กับน้องดอก
อืม
ป้าก็ไปเศร้าเลี้ยงกลับเนาะ
คือกลัวเขา
เอ้ามีเด็กหน่อยแลนเนาะลูกหลานน้อยๆถ้าเกิดถึงเด็กน้อยเฮ็ดจังไดล่ะ นี่ป้าก็จะให้เจ้าหน้าที่มา อบรมเขาเนี่ยมาสั่งมาสอนเขาอย่าเฮ็ดเป็นนิสัยจังซี่
เฮ้ยมันปีนฟ้าหนีเปล่าวะ
ใช่ล่ะ
บนบ้าน
ฮะอยู่บน เดี๋ยว
ออกมา เข้าไปเข้าไปเข้าไป ออกมาออกมาออกมาก่อนออกมาก่อนมีอะไรมีอะไรมา
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
อยู่ข้างนอก
ยกมือขึ้น
ออกมา
ยกมือขึ้น ไม่มีอะไรยกมือขึ้น
ไม่มีอะไรก็ออกมาเร็ว
ออกมาออกมา
อย่าเพิ่ง
เดินมาเลย
ใส่กุญแจมือไม่มีอะไรใส่กุญแจมือใส่กุญแจมือพี่ญาติผมอยู่ไหนอ่ะใส่กุญแจมือก่อนจับมือจับมือ
นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงเลย
ก็ไม่ทำอะไรหรอก
ยืดไปเลย
เออนาดาอยู่นี่มึงนั่งลงไม่มีใครก็ทำหนู
ดูตัวเลย ให้ญาติเขา
รู้สึกกางเกงไหม
ถืออะไรครับพี่
ถือโทรศัพท์
ใครพกปืนพี่ ผมมีแต่โทรศัพท์พี่ผม
เสพมากี่วันเสพมากี่วัน
ผมก็อยู่ของผม
เสพมากี่วันเสพ
หาอะไร
วันละกี่ตัว
ยืดขาไว้
มันมีหลังมีไฟหลอดเดียวเนี่ยหลังละ
ดูใต้เตียง
เบิ่งเอาลูก
หาว่าผมไปมีกิ๊กมีชู้แล้วผมงงเลยครับพี่
มีอะไรนะ
มีกิ๊กมีชู้อะไรผมยังไม่เคย
แล้วเรามีแฟนป่ะ
ผมไม่มีแฟนครับ
แล้วใครเขาบอกว่าเรามี
คือว่าเมื่อวานเนี่ยพี่เดี๋ยวฟังผมนะพี่ผมมีสตินะ วันเนี้ยผมก็นั่ง ล้างสารผมอยู่ดีล้างสารล้างแปรงเลยผมครับพี่ เอาแปรงขัด สารขัดอะไรใช่ไหมครับพี่ แล้วตอนนี้ ผมก็งงไม่รู้ว่าใครเขาอะไร ไม่มีหาอะไรใครไม่รู้แล้วมาลงที่ผมพี่โดยทั้งที่ผมไม่รู้อะไรเลยครับ
แล้วเมื่อคืนเสพป่ะ
ก็
กี่เม็ด
ปกติผมเป็นคนที่แบบเล่นยาอยู่แล้วครับ
กี่เม็ดวันละกี่เม็ด
แต่คือว่าผมเนี่ย เวลานั้นผมก็หาเก็บขวดเก็บอะไรพี่ก็เห็นกันอยู่ครับเก็บขวดอะไรหาผมก็นั่นผมก็หาตามสนุกตามสาววัยรุ่นผม
แล้วเมื่อคืนเล่นไปเยอะไหม
ไม่ได้เล่นเยอะเลยครับพี่
กี่เม็ด
ผมก็ปกติผมก็เล่น
ตัวไหน
2 เม็ดครับ
อ๋อเม็ด2 เม็ด
เราอายุเท่าไหร่แล้ว
21ครับ
พี่เล็กเนาะ
ครับผมก็ทำร้ายเขาผมคือว่าผม